สวัสดีครับผม มาพบกับรับซ่อมหูฟังเชียงใหม่ Earfix Headphone Shop อีกแล้วครับท่าน นี่เลย ก็เว้นวรรคไปสักพักใหญ่เลยนะครับ เกี่ยวกับการ ซ่อมหูฟังนะ จริงๆก็งานก็เดินรันเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันคอนเทนต์มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ มันก็คือแบบตัดสายมั่งเปลี่ยนแจ็คเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เคยทำไปหมดแล้ว อ่า วันนี้ก็นี่เลยครับ หน้าตา แปลกประหลาด ไม่แปลกหรอก มันก็เป็นรุ่นของมันนั่นแหละ <laughs> นี่เลยครับ Bose นะอืม เป็น Bose Soundtrue Soundtrue Ultra หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่า นี่เลยครับ ก็เป็นหูฟังแบบประเภท In Ear นะ ของ Bose นะ เออ ลองซูมดูได้ นิ้วดำมือดำเหมือนเดิม ช่องนี้ <laughs> วันนี้จะมาทำอะไรครับ มา Built in MMCX กับ Bose Soundtrue นะ นี่เลย Build เป็นแบบนี้นะ ลูกค้าส่งรูปมาให้ดูเนาะว่าพี่ผมจะเอาแบบนี้ แบบ MMCX เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะ สั้นๆอย่างนี้นะ เออพี่ทำให้หน่อยได้ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ เราทำได้หมดนะครับ เว้นแต่ว่า เอ่อ ตกน้ำไฟไหม้อะไรเงี้ย เออ แก้ให้ไม่ได้นะ ซื้อใหม่นะ <laughs> โอเค เริ่มกันเลยนะ อันนี้ผมลองแกะลองรื้อแล้วก็ลอง build in ไปแล้ว เพราะว่ามันต้องลองก่อนเนาะว่า มองถึงความเป็นไปได้ในการ build เจ้าตัว ขั้ว MMCX เข้าไปเนาะ ว่ามันจะพอทำได้ไหม มันมีพื้นที่พอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ มารื้อกันเลย อันดับแรกก็นี่ครับ วิธีการเอาออก เนาะ ก็แซะด้านข้างนี่ครับ แซะด้านข้างตรงนี้นะ มันจะ ติดกาวมานะครับ ก็แงะไปได้เลยนะครับ แงะแงะแงะรอบๆนะครับ แล้วก็เอานิ้วเปิดออกมาได้เลยนะ นี่ประมาณนี้ครับ หลุดออกมาพรึบเลย เพราะว่าอันนี้เขาเคยแกะมาแล้วครับ ก็ไม่น่ายาก เพราะว่าเขาเคยเปลี่ยนสายมาแล้วเนาะ เออ หน้าตา driver มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะมีเขียนบวกลบไว้ให้ด้วย เออ ดีเหมือนกัน นี่นะ ผมเอาอะไรชี้ดีเล็กจัดเลย นี่ฮะ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้เนาะ เออ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ก็คือเราก็รู้ว่าเราต่อบวกข้างขวาเนาะ ต่อลบข้างซ้ายแค่นั้นเอง ก็เยี่ยมไปเลยนะครับ ก็ลำดับต่อไปก็คือถอดบัตรกี้ แล้วก็ถอดเจ้าตัวสายออกนะครับ เรียบร้อยครับ ถอดบัตรกีมาเรียบร้อยนะเขามีสัญลักษณ์บอกบวกลบอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ อ่า ต่อให้ถูกขั้วเฉยๆก็พอนะ แล้วก็มานำสายตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัด ตัดตัวหาง ตัว tail rubber นี้ออกเนาะ เพื่อที่จะ เอาขั้วยัดเข้าไป นะ เพราะว่าให้มัน ให้มันพอดีนั่นเองนะ เออ ให้มันพอดีในแบบว่า เท่าๆกันนะอืม แล้วก็ตรงปลายนี่มันอ่อนด้วย มันใส่ไม่ได้ มันบิ้วเข้าไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าเวลาเราชักเข้าชักออกครับ มันจะขาดออกมาเนาะ เออ ประมาณนี้ครับ ก็ ตัดเลย อันนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วนะ ตัดไปเลย ชับๆ <laughs> ก็ดึงสายออกครับ นี่เหมือนเขาบิ้ว ติดกาวมาด้วยเออ นี่เลย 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 ออกมาลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์ หั่นไปเลยนะ อืม ให้เท่าๆกับเจ้าตัวนี้นะครับ ลองดู ปึ๊บ เล็งดีนะ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมจะตัดเลยครับ ชึบ นี่ นะครับ เท่ากันเป๊ะๆนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนการคว้านรูนิดหน่อยนะครับ ก็นำสว่านน่าจะเบอร์ น่าจะเบอร์อะไรประมาณสองมิลสองมิลครึ่งประมาณเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีสว่านลงมิลเนาะก็เจาะให้มันได้เท่ากับตัวนี้นะครับ ขยายลงไปนิดหน่อยเนาะแล้วก็ยัดเข้าไป เดี๋ยวอัดกาว เดี๋ยวขออนุญาตขยายรูแป๊บนึงเนาะ อ่ะขยายมาเรียบร้อย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรก็สว่าน แทงเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ นี่เลยขั้ว MMCX นะครับ ลองใส่เข้าไปก่อนนะ ลองใส่เข้าไปก่อน อ่า ลอง ลองยัดยัดลองหมุนหมุนดูก่อนนะครับ ว่ามันพอดีไหมอะไรไหมอันนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้หางเข้าโผล่มาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะทำการต่อสาย บวกกับลบนะครับ มาเข้ากับตัว driver ตัวนี้นะ ก็ต่อบวกต่อลบแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็ เอาออกมาต่อสายก่อนเนาะ แล้วก็ พ่วงสายให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ ติดกลับเข้าไปแล้วก็อัดกาวนะครับ เพราะว่าเวลา MMCX ก็ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือ มันต้องมีการดึงอยู่ตลอดเวลาเนาะ เวลาเราจะเปลี่ยนสายครับ ถ้าเราไม่อัดกาวอ่ะ มันจะ pop up หลุดออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ล็อกไว้อย่างแน่นหนาก็จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายเนาะ ทั้งบวกทั้งลบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกที แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะครับ ต่อสายบวกลบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก สอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเอากาวยึดเนาะ เออ กาวพอกๆ แล้วก็กดอัดเข้าไปเลยครับ อันนี้ อ่า นี่ยัดเข้าไปได้เลย แป๊บหนึ่งนะ ตะกั่วเปื้อนตรงนี้นะครับ <laughs> กาวแต้มๆนะครับ แล้วก็ อัดปึ๊กเข้าไปเลย อ่า ตรงนี้ไม่ ไม่ต้องดูดีๆนะครับ อย่าให้มันแตะกันเนาะ ซึ่ง ครั้งนี้จะมีการ ยึดกาวอยู่แล้วนะครับ เลยไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ หุ้มท่อหดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ก็ มันก็จะไม่แตะกันอยู่ดีเนาะ กดเข้าไปเลย ปั๊บ นี่ครับ กาวก็จะเลอะออกมานิดนึงก็เช็ดนะครับ เช็ดโดยนิ้วเรานี่แหละ <laughs> เรียบร้อย นะครับ marking ให้ดีนะครับ ว่าสายไหนเป็นบวกสายไหนเป็นลบเนาะ หรือว่าพี่ๆเพื่อนท่านไหนที่ใช้สายเป็นสีก็ marking สีไว้ได้นะครับ ว่าแดงเป็นบวกดำเป็นลบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อืม ส่วนผม marking มาไว้เรียบร้อยแล้วยาว ยาวจะเป็นสายบวกนะครับ ก็เดี๋ยว ตัดให้เขาพอดีเนาะ ที่จะ นี่ครับ ผมจะไว้ยาวมาหน่อยนึงนะ ให้รู้ว่ามันเป็นบวกนั่นเอง อ่า นี่ครับ เดี๋ยวไล่ตะกั่วแล้วก็ ประกอบกับ driver เข้าไปนะครับ สักครู่ครับ เรียบร้อย ก็นี่เลย อักษรบวกอักษรลบเนาะ เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไป marking เพิ่มก็ได้นั่นเอง นี่เลยครับ ตัวอักษรบวกเล็กๆ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ลบตรงนี้นะครับ ก็ตัดให้พอดี แล้วก็แต้มกาวประกอบกับได้เลยนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ marking ที่บอกว่า marking size ของเขามันจะอยู่ตรงนี้นะ ก้าน ก้านตัว ท่อนำเสียงตรงนี้นะครับ จะบอกว่าเป็น L หรือว่าเป็น R นั่นเองนะครับ และเจ้าตัว ซิลิโคนของเขานะครับ ก็จะมี marking บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าซ้ายหรือขวานะครับ มี L กับ R เนาะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะสลับข้างนะครับ เพราะว่าถ้าสลับข้างแล้ว มันใส่ไม่ได้นะ <laughs> มันกลับข้างนั่นเอง เออ เดี๋ยวใส่กาวปิดกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำขออนุญาตทำอีกข้างนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาโดยรวมแล้วมันเป็นยังไงเนาะ โอเค นี่ไง เป็นไง เป็นไง เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ built in นะ เจ้าตัวขั้ว MMCX Connector นะครับ กับเจ้า Bose Soundtrue นะครับ Soundtrue Ultra นะครับ อ่า ก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับ ก็เทสแล้วก็เสียงดีเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถถอดสายเปลี่ยนสายได้นะครับ เออ ก็แจ๋วไปเลยนะ อืม โดยปกติแล้วนะครับ Bose จะมีปัญหาเรื่องสายอ่ะ ผมว่า อืม ฉนวนหุ้มซิลิโคนของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่า ก็เป็นช่องว่างนะ <laughs> ให้นำมาเปลี่ยนสายกัน หรือว่าเปลี่ยนเป็นขั้วไปเลยนะ เผื่อแบบสายที่เอามาเปลี่ยนมันก็เสียไปอีกอะไรเงี้ย ก็ built-in ใส่ขั้วไปเลยก็ดีนะครับ ก็เล่นสายได้ด้วย จะไปเล่นสายเงินสายทองแดงสายไฮบริดสายอะไรเงี้ย ก็ซื้อที่เป็นขั้ว MMCX เนาะ ก็ built-in แล้วก็เปลี่ยนถอดได้ไปเลยนั่นเองนะครับ ก็มีข้อเสียอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ ของขั้ว MMCX ก็คือมันหมุนได้บิดได้เนาะ มันก็จะทำให้มีการเคลื่อนไหวของเจ้าตัวหน้า contact นะครับ ถ้ามันไม่สะอาดหรือว่าเจอเหงื่อเจอความชื้นนะครับ หรือว่าขี้ฝุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะเสียงจะติดติดดับๆบ้างนะครับ ก็อันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าล้างได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันประการที่สองก็คือระวังพินตัวผู้นะครับ ไปหักคาตัวข้างในนี้นะ ถ้าหักคาก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เวลาเราดึงเข้าดึงออกหรือว่าเปลี่ยนสายอะไรต่างๆนะครับ อ่า จุด point ที่มันจะเสี่ยงมันก็มีอยู่ไม่กี่อันแค่นั้นเองนะครับ ก็ระวังเรื่องน้ำความชื้นแล้วก็แรงกระชากแรงกระแทกแค่นั้นเองนะครับ ก็โดยรวมสวยงามนะ นี่โอเคเลยแหละ ใครสนใจที่จะนำมาเปลี่ยนเป็นขั้ว MMCX นะครับ ก็สามารถทำตามในคลิปได้เลยนะครับ บอกจุดที่จะต้องแกะต้องแงะต้องอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำตามกันได้เลยนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ไม่มีฝีมือเชิงช่างก็ส่งมาให้ทางร้านเราทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแบบไหน หูฟังยี่ห้ออะไร ลองนำรูปนำสเปคนำความต้องการของท่านนะ มาคุยกับเราก่อนนะครับ ถ้าสิ่งไหนที่เราช่วยได้นะครับ หรือว่าพอที่จะทำให้ได้นะครับ เราก็จะจัดให้นะครับ โอเค ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ รับซ่อมหูฟังเชียงใหม่ Ear Fix Headphone Shop ไปแล้วครับ บ๊ายบาย